ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับ พบกับรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ที่จะนำเสนอความรู้ด้านกฎหมายเกี่ยวกับคดีรถชน คดีอุบัติเหตุ คดีประกันภัย ให้แก่ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ครับอยากจะมานำเรียนเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุบนท้องถนนที่ประชาชนทั่วไปเนี่ยพบเจอนะครับ ก็อย่างล่าสุดเนี่ยครับที่เราเพิ่งไปทำคดีมา คดีเนี่ยครับก็เป็นอุบัติเหตุบนท้องถนน ข้อเท็จจริงในคดีเนี่ยครับก็คือว่ามีน้องเนี่ยซึ่งเป็นเยาวชนเนี่ยอายุ สิบเก้า ปี ซึ่งได้ขับรถยนต์ของที่บ้านชนคุณยายอายุ เจ็ดสิบ กว่า บังเอิญเนี่ยช่วงจังหวะว่าที่คุณยายเนี่ยกำลังจะเดินเท้าเนี่ยข้ามถนนได้มีรถนะครับรถคู่กรณีครับซึ่งขับโดยผู้เยาว์น้องเนี่ยก็คือขับรถปิกอัพมาชนคุณยายเข้าอย่างแรง โดยน้องอ้างว่าไม่เห็นคุณยาย ซึ่งคุณยายเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส อุบัติเหตุครั้งเนี้ยครับก็ค่อนข้างที่จะหนัก เพราะว่าคุณยายซึ่งเป็นผู้เสียหายในคดีเนี่ยต้องพักรักษาตัวเนี่ยนอนที่โรงพยาบาลนะครับเก้าสิบกว่าวัน หลังจากที่คุณยายพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับ ก็มีค่ารักษาพยาบาลเนี่ยเกิดขึ้น คุณยายเนี่ยก็ใช้สิทธิ์ สามสิบ บาท ในกรณีนี้ค่ารักษาที่โรงพยาบาลเนี่ย หกแสนกว่าบาท ผลการรักษานะครับก็หน้าเนี่ยต้องผ่ากรามเนี่ยประมาณสองครั้ง ซึ่งอุบัติเหตุก็ค่อนข้างที่จะหนักแล้วก็ร้ายแรง คุณยายเนี่ยต้องตัดม้าม ต้องสูญเสียม้าม แล้วก็ต้องผ่าตัดสะโพก พอหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลแล้วครับ ด้วยความที่ท่านเนี่ยเป็นผู้สูงอายุ ก็ยังต้องมาพักฟื้นที่เนสลีก็ก็ต้องมาอยู่ในศูนย์ดูแลของผู้ป่วยผู้สูงอายุนะครับ ก็ต้องมานอนพักอีกประมาณ แปด เดือนกว่า ค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ การที่มานอนพักที่เนสลีก็ดีเนี่ย ค่าใช้จ่ายเนี่ยตกเดือนนึงเนี่ยประมาณ สองหมื่น กว่า จะเห็นได้เลยครับว่าค่ารักษาเนี่ยค่อนข้างที่จะมาก คดีเนี้ยคุณยายเนี่ยก็มาหาเราที่บริษัท เราก็เข้ามาช่วยเหลือคุณยาย ก็มาเรียกร้อง คดีเนี้ยครับศาลตัดสินเนี่ยในส่วนค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเนี่ยครับศาลพิพากษาให้ให้ชดใช้คุณยายนะครับ ค่ารักษาที่เกิดขึ้นจริง แล้วก็ค่าสูญเสียอวัยวะสำคัญค่าทนทุกข์ทรมานรวมแล้วเนี่ยศาลพิพากษาให้เนี่ยประมาณ แปดแสนกว่าบาท เคสเนี่ยไม่ใช่ว่าฟ้องเฉพาะคนที่ขับรถไปกระทำละเมิดชนคุณยายซึ่งเดินเท้าอย่างเดียวนะครับ ทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยฟ้อง บิดาแล้วก็มารดาของ น้องคนที่ขับรถชนคุณยายด้วย ในกรณีที่ผู้เยาว์อะครับไปกระทำละเมิดซึ่งเวลามันเกิดความเสียหายเกิดขึ้นเนี่ยบิดามารดาเนี่ยก็ต้องเป็นผู้รับผิดด้วยนะ ก็อยากจะฝากเตือนเนี่ยให้กับผู้ปกครองหลายๆท่านเนี่ยอยากให้ใส่ใจดูแลบุตรหลานนะครับคดีเนี้ยมันไม่ใช่ว่า ให้น้องรับผิดคนเดียว อันนี้กลายเป็นว่าคุณพ่อคุณแม่ของน้องเนี่ยครับก็ต้องมาร่วมรับผิดในคดีนี้ด้วยถ้าเปรียบเทียบไปนะครับถ้าความเสียหายเนี่ยมันเป็นล้านถ้าน้องไม่มีตังค์จ่ายหรือพ่อแม่เนี่ยไม่มีตังค์จ่าย ผลที่ตามมาครับมันจะสามารถเอาไปฟ้องเป็นคดีล้มละลายได้อีกหรือว่าน้องเนี่ยที่เรียนจบมาเนี่ยแทบจะหมดอนาคตเลย เนี่ยครับเป็นผลของเรื่องอุบัติเหตุก็อยากจะฝากให้กับทุกท่านนะครับว่าการขับรถบนท้องถนนเนี่ยก็อยากจะให้คำนึงถึงเพื่อนร่วมทางกับเราทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็เลยอยากจะเอาข้อคิดในส่วนตรงนี้ครับมาแนะนำกับเพื่อนๆและก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านยังไงก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังครับสวัสดีครับ